ก็สวัสดีครับมาพบกับผมลุงจอห์นชาวไร่นะครับผมวันนี้มากับเพมเกมก่อสร้าง หรือเกมขับแม็คโครเหมือนเดิม ก็วันนี้ลุงจอห์นจะพาไปทำอะไรก็ ไปดูกันเลยในเกมอ่ะ ปกคลิปก็บอกอยู่แล้วครับผมเราคงไม่ต้องไปแบบเซอร์โผกเซอร์ไพรส์อะไรกันเนาะ บ่า ลุงจอห์นขออนุญาตกินน้ำก่อนนะครับผม อ่า <laughs> โอเค โอเคครับผม อันนี้ลุงจอนก็มารับงานไว้นะครับผม เป็นงานขุดลอกท่อนะครับผมลุงจอนเอาวันนี้ลุงจอนเอาแมคโครเอาเจ้า cat มานะครับผม เอาเจ้า cat คันใหญ่นะครับผมมา เพื่อทำการขุดลอกท่อนะครับผม โอเคแต่ลุงจอนต้องเอารถรถรถมาใส่นะครับผม งานในเมืองนี้เราต้องเอารถไม่ต้องเอารถคันใหญ่ครับผมเอารถคันเล็กๆมาก็พอเนาะ มันเป็นงานในเมือง โอเค มันเป็นงานในเมืองครับผมงานลอกท่อในเมืองเนาะ น่าจะเป็นท่อประปาแตกนะครับผม เราก็เลยต้อง เอารถเล็กมา โอเคเนาะ ลุงจอนขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผมลุงจอนขออนุญาตแป๊บหนึ่งเนาะ ลุงจอนขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผมขออนุญาตเติมน้ำมันก่อนนะครับผม มีคนเดินผ่านด้วยนะครับผม ลุงจอนขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ามีมีมีวีวอผ่านด้วยนะครับผม ก็มีรถบัสผ่านด้วย ลุงจอนแป๊บหนึ่งจอนขออนุญาตเติมน้ำมันคนก่อนนะครับผม โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับลุงจอนชาวไร่นะครับผม กดให้ถึง หนึ่งพัน Subscribe ไปกัน <laughs> โอ้ลุงจอนอยากได้ หนึ่งพัน ซับก่อนปีใหม่นี้นะครับผม ยังไงก็ ช่วยลุงจอนทำให้มันได้นะทุกคน ลุงจอนอยากได้ หนึ่งพัน Subscribe ก่อนปีใหม่นะครับผม โอเคเนาะ เราก็ต้องถอยรถนี้มานะครับผม โอเค เราก็ต้องต่อไปเราก็ไปขับที่แมคโครนะครับผม อึ๊บอึ๊บน่าจะเป็นมุมกล้องประมาณนี้ เฮ้ย มุมกล้องนี้ไม่ work เอา work อยู่ มุมกล้องนี้ก็พอได้อยู่ แต่แมคโครมันไกลจังเลยวะ โอเค โอเคนะครับผม อืม ไป เราก็เริ่มงานกันเลยนะครับผม โอเค เราจะมาขุดลอกท่อนะครับผม ลอกท่อตรงนี้ โอเค เราจะมาลอกนะครับผม เพราะว่ามันต้อง มันต้องขุดใส่รถอันนี้นะครับผม เป็นดำนะครับผม โอ้ยมีรถปีปอปีปอผ่านอีกแล้วนะครับผม โอ้ลุงจอนขับไม่ถนัดนะครับผมแบบนี้ โอเค พอได้อยู่ถ้าแบบเนี้ย แล้วก็ต้องวางเขาเบาๆนะครับผม เดี๋ยวเขาจะโมโหเรานะครับผม โอเค ลุงจอนเขาเปลี่ยนมุมกล้องนะครับผม ลองดูมุมนี้ซิถนัดไหม มุมนี้ก็น่าจะพอถนัดอยู่ครับโอ้ยขุดเกินต้อง ขุดดินเขาครับผม เป็นงานขุดลอกท่อนะครับผม โอเค แป๊บเดียวจะเต็มลุงจอนไม่ถนัดจริงๆนะลุงจอนขอมุมนี้แล้วกันทุกคน ลุงจอนบอกตามตรงเลยว่าแบบขับแล้วมันแบบลำบากมากเลยอะ ขับแมคโครเจ้าแคทมันลำบากมากเลยนะครับผม ลุงจอนก็อยากให้ทุกคนเห็นเห็นรถแมคโครด้วยแหละแต่ว่าแบบ ลุงจอนขับไม่ถนัดครับผม ไม่รู้ดิลุงจอนแบบขับแล้วมันแบบ ไม่รู้ดิยังไงไม่รู้อะมันขับไม่สนุกครับผม ลุงจอนขออนุญาตมุมนี้แทนแล้วกันนะครับผม โอเคเต็มแล้วแล้วก็ ทิ้งเอาไปขายนะครับผม เราขายโดยที่ เราไม่ได้ไปไปขายเองนะครับผม โอ้ยขับไม่ถนัดโว้ย โอ้ยขับไม่ถนัดจริงๆครับผม โอ้ย ลุงจอนขับไม่ถนัดนะครับผม ว่าลุงจอนไม่ได้เล่นนานนะวะ อาจจะมีส่วนนะครับที่ว่าลุงจอนไม่ได้เล่นนานนะมันก็เลยแบบ ขับตะกุกตะกักอะไรประมาณนี้ครับผม เราต้องวาง เราต้องวางเอ่อ อันนี้เบาๆนะครับผมเดี๋ยวเจ้าของรถดำเขาจะว่าเรานะว่าเฮ้ยมึงวางเบาๆไม่เป็นหรือไงวะวะอะไรประมาณนี้นะ เพราะรถดำเขาก็เขาก็จะห่วงกระบะดำเขาเหมือนกันนะครับผมแต่สมมติเราวางไปแรงเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะว่าเราได้ เราก็เลยต้องวางเบาๆแบบนี้ แต่แม่งเต็มไวมากเลยครับผม ใส่แค่ไม่กี่ไม่กี่บุ้งกี่แม่งเต็มแล้ว เต็มไวมากเลยดูดิ ทุกคนดูเห็นไหม แป๊บเดียวเต็ม แป๊บเดียวเต็มครับผม แป๊บเดียวเต็มแล้ว แป๊บเดียวเต็มแล้วนะครับผม ไม่ต้องถอยมาตามเดินหน้าไป เดินหน้าไปหำเดินหน้าไป เดินหน้าไปหำ ต้องถอยมาตามเดี๋ยวจะถอยเดินหน้าไปเอง คนขับรถดำก็ขับไม่รู้เรื่องเลยว่ะ โอ้ใกล้ขนาดนี้เหรอ โอเคเดี๋ยววางให้เบาๆ จะได้ไม่ต้องแบบเสียงดังเนาะ วางให้เบาๆครับผม โอเค ลุงจอนวางให้เบาๆ กระบะดำจะได้ไม่พังเข้าใจไหมจ๊ะ ลุงจอนจะวางให้เบาๆนะจ๊ะ โอเค ลุงจอนวางให้เบาๆ เต็มแล้วไปทิ้ง confirm ไป เดินหน้าไปดิ อ้าวทำไมไม่เห็นเดินหน้าวะ โอ้ยลุงจอนต้องเป็นคนขับเองไงไม่เนี่ย เจ้าใช้ลูกน้องไม่ได้เรื่องอะไรดูดิ ถอยขยับขับมาจนจะชนอยู่แล้วเนี่ย ยังไม่เดินหน้าไปอีกเออ พอลุงจอนขับเองอี ทั้งขุดทั้งขับค่าแรงต้องแบ่งลุงจอนด้วยนะ ค่าแรงนี่ต้องลุงจอนต้อง เอาแบบเยอะๆเลยนะครับผม เพราะลุงจอนทำเองทุกอย่างเลยครับผม ประมาณว่าพวกคนขับรถดำนี่แบบมันสบายหายอ่ะ มีแต่ลุงจอนทำเองอ่ะ ทำไมต้อง ให้ลุงจอนทำเองด้วยทำไมไม่ช่วยลุงจอนวะลุงจอนก็แก่แล้วนะเว้ย แต่มันเต็มวัยนะผมประมาณสาม สามกระตักเต็มแล้ว โคตรไวเลยครับผม ลุงจอนขุดขุดแบบ วางให้สูงๆแม่งเลย เต็มไวครับผม ตอนนี้เราลอกท่ออยู่นะครับผม น่าจะใช้เวลาอยู่สักพักครับผมกว่าจะถึงท่อเนาะ ก็น่าจะใช้เวลาอีกสักหน่อยนึงอะ โอ เค วางให้เขาไปเบาๆแหมลุงจอนนี่ขับรถเบาวางให้เบาขนาดนี้น่าจะมีตรงมีทิปให้ในใจหนู ไม่ใช่อยู่ดีก็ไม่ ไม่ไม่ไม่มีตรงมีทิปให้ลุงจอนเนี่ยลุงจอนก็ ไม่ได้นะหนูนะต้องมีทิปให้ลุงจอนบ้าง เต็มอีกก็ แป๊บเดียวเอง ฟืบถ้าใครไม่ชอบมุมนี้ก็เป็นไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่าลุงจรชอบนะครับผม ใครไม่ชอบก็ต้องทนดูนะเพราะว่าลุงจรเล่นมุมเมื่อกี้ลุงจรเล่นแบบ มันไม่ถนัดอะคนต้องเข้าใจลุงจรด้วยนะ เพราะว่าบางคนน่ะมาดูแบบเขาก็อยากเห็นเห็นตัวแม็คโครนะลุงจรก็เข้าใจนะ บางทีลุงจรเล่นลุงจรก็เอออยาก ให้คนดูเห็นตอนแม็คโครมันทำงานอะไรอย่างเงี้ย แต่พอลุงจรขับปั๊บลุงจรขับไม่ถนัดจริงๆว่ะ จรบอกเลยแบบไม่รู้ดิใครอาจจะ เป็นเหมือนลุงจรไหมลุงจรไม่รู้ว่าแต่ลุงจรแบบ ขับไม่ถนัดอะทุกคน ขับแล้วมันแบบมันมันมันบังคับแบบยังไงอะ แปลกๆลุงจรแบบปรับมันแปลกๆอะโอเค แต่มาขายต่อ ขายอย่างเดียว เอาเงินอย่างเดียวเว้ย เราจะรวยเว้ย โอเค โอ้ในดินนิดเดียวเอง โอเคโอเค โอเค โอเค ฟุกลุงจรก็เอาดินขายครับผม ผู้รับเหมาลุงจรนี่เราไม่ใช่เอาดินขายหรอก เพราะมันเป็นในเมืองไงเราก็ ไม่สามารถแบบ ที่จะเอาแบบ ดินโกยดินไปไว้ตรงไหนได้ครับผม เพราะมันอยู่ในเมืองเราต้องเก็บพวกดงพวกดินอะไรทุกอย่างทิ้ง ทิ้งไปให้หมดนะครับผม ต้องวางเบาๆโอเค โอเคนะครับผม โอเค โอเค ฟ้า ฟ้า ลุงจรขอไปดูด้านนอกก่อนนะครับผม ลุงจรขอไปดูด้านนอกก่อน ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อืม เจ้า ทำไมก้มมุมกล้องลุงจรไม่ไปเลยวะ อืมมุม เฮ้ยมันขับยากเว้ย โอเค โอเคนะครับผม โอเค ก็ ขุดได้ห่วยแตกมากนะครับผม โอเค <laughs> ไปขุดต่อ เป็นการขุดที่ห่วยแตกมากนะครับผมไม่เห็นไม่พูดง่ายๆแบบ ไม่มีความสวยไม่มีความอะไรเลยสักอย่างนะครับผม ก็เรียกว่า ทำงานพอแต่เสร็จนะครับผม เสร็จแล้วก็รับเงินกลับบ้านนะครับผม ไม่มีความสวยนะครับผม แบบนี้เขาน่าจะจ้างไม่บ่อยนะครับผม จอห์นคิดว่าเขาน่าจะจ้างไม่บ่อยแน่เลย โอเค เราขุดงานไม่สวยครับผมแต่ว่าเรา ทำงานเสร็จไวครับผม โอเค ลุงจอนแบบ ขุดงานอาจจะไม่สวยแต่ว่า เสร็จไวครับทุกคน นี่นี่ กี่โมงวะเนี่ย เออ ลุงลุงจอนขุดงานไม่สวยครับแต่ว่าเสร็จไวนะครับผม อันนี้เป็นมุมเป็นมุมก็เลยเป็นมุมไง เป็นมุมไอ้ มุมบุคคลที่ที่สามมั้งถ้าลุงจอนจำไม่ผิดนะ ภาษาเกมเขาเรียกว่าเป็นมุมบุคคลที่สามครับผม แต่เวลาเล่นก็จะงงๆหน่อยครับผม แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็ก็พอเล่นได้แต่ว่าก็งงครับผม เป็นมุมบุคคลที่สามนะครับผม ก็เลยเป็นมุมบุคคลที่สามนะครับเนี่ยมุมแบบเนี้ย อย่างมุมแบบเนี้ยเขาเรียกมุมบุคคลที่สามนะครับผม โอเค โอเคนะครับผม ก็เลยเป็นมุมบุคคลที่สามนะแต่ก็พอเล่นได้ เผื่อเด็กๆอยากดูมุมนี้ก็เล่นให้ได้ลุงจอน ลุงจอนก็พอมีความสามารถอยู่แต่ว่าก็จะ มั่วๆหน่อยแค่นั้นแหละ ก็อย่าว่าลุงจอนแล้วกันทำไมลุงจอนเล่นได้ ขับแมคโครได้กากจังอะไรประมาณนี้ ว่ามันเป็นมุมที่ลุงจอนเล่นไม่ถนัดนะครับผม ก็อย่าว่าลุงจอนแล้วกัน ถ้ามันขุดไม่เสร็จสักทีก็อย่าว่าลุงจอนแล้วกัน ใช่ไหมอย่ามาทำเป็นว่า ลุงจอนทำไมขุด ลุงจอนทำไมขับแมคโครกากจังขุด <coughs> ขุดกากจังอะไรประมาณนี้นะ โอเคลุงจอนก็ ลุงจอนก็เล่นแบบนี้เลยลุงจอนก็กักคน คนกากากครับผมลุงจอนนะไม่ใช่คนดีหรอกลุงจอนก็ ลุงจอนก็คนกากากคนหนึ่งครับผม ที่ทำงานขับรถรับจ้าง รับจ้างขับรถโคให้เขาอะไรประมาณนี้นะ งงว่ะ แต่ก็จะพยายามขับให้เด็กๆดูจนได้เว้ย งงแค่ไหนลุงจอนก็ยอมเว้ย ถ้าลุงจอนมาทำงานลอกท่อลุงจอนก็ต้อง ตั้งใจทำงาน โอ้น่าจะยาวน่าดูว่ะคลิปนี้ ลุงจอนคิดว่าน่าจะยาวน่าดู โอเค ยาวก็ดูแบบยาวเลยตรงตรงต้องตัดมันหรอกเนาะ เสียเวลาเนาะการตรงการตัดคลิปอะไรเงี้ยเนาะ เชื่อลุงจอนเอง ต้องตรงต้องตัดดูแบบเนี้ยดูแบบยาวกันแบบนี้เนี่ย นะครับผม ไม่ต้อง ไม่ต้องตรงต้องตัดมันหรอก โอ้โห ท่าทางน่าจะเสร็จยากครับผม โอเค เดี๋ยวลุงจอนขออนุญาตตัดไปตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม โอเคเนาะ ลุงจอนขอเวลา ไปตอนเสร็จเลยแล้วกัน โอเคครับผมแล้วลุงจอนขออนุญาตตัด ตัดไปตอนเสร็จเลยแล้วกันน่าจะนานอยู่ โอเค โอเคครับผมเอา โอเคโอเคตอนนี้ลุงจอนก็ทำการขุดเสร็จแล้วเจอท่อแตกเพียบเลยครับผม น่าจะเป็นรอยแตกจากฝีมือลุงจอนนะครับไม่ใช่ฝีมือคนอื่นหรอกครับผม โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับลุงจอนชาวไร่นะครับผม แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม อี พี นี้ก็ลาไปก่อนเนาะ ยาวมากนะ อี พี นี้ นี่โอเคเราพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับผม